เล่นอย่างมีความสุขทั้งสองทีมไม่ว่าจะเป็นทีมชาติไทยหรือว่าเกาหลีขอเสียงแรงๆกับทั้งสองทีมด้วยครับ
เหลืออีกสี่อีกห้านาทีสุดท้ายนะครับที่ทั้งสองทีมจะต้องลงมาประชันฝีเท้ากันอีกนะครับ
เพราะฉะนั้นช่วงพักครึ่งนะครับก็คงจะเป็นหน้าที่ของสตาฟโค้ชนะจะปรับแท็กติกอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ต้องขอบคุณนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ นะที่ให้การให้เกียรติมาเยี่ยมชมการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
ผมต้องขอขอบพระคุณพระท่านสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภอดีตรองนายกรัฐมนตรีและประธานอำนวยการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
ขอบคุณนะครับท่านประเสริฐบุญชัยสุขนะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
ขอขอบพระคุณท่านธงชัยเลือดุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
ครับขอบคุณท่านบรวี ภักดีครับนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ขอขอบพระคุณ